เวฟร้อยสิบไอสีแดงนะครับ พร้อมเจ้าของนั่งอยู่ทางนู้น เขามาทำอะไรเนาะเดี๋ยวถามทางนี้ก่อน ไอ้นุ่ม ไอ้รถคันแดงนั้นเขามาทำอะไร
ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ทำอะไรนะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
นี่ทำไมรู้ล่ะ
ก็เห็นเขาเจ้าของพูดกับเองได้ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไอ้ลองลองถามแต่ไม่กล้าถามอ่ะเดี๋ยวลองเสี่ยงถามดูหน่อย อ่า เจ้าของครับใช่เจ้าของคันแดงไหมครับ
ค่ะ
แล้วมาทำอะไรครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ
อะไรกันแน่ครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อ่ะน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องงั้น เอา คันแดงเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปถอดอะไรมากมาย ฮะ
เปลี่ยนแคม
อะไรนะ
เปลี่ยนแคม
โอ้ยอย่างนั้นเจ้าของบอกไม่ใช่ความจริงแล้ว ครับเปลี่ยนอะไรกันแน่ครับช่างถอดอย่างเยอะเลย อะไรนะ
น้ำมันเครื่อง
เฮ้ย งงแล้ว เอาเวฟร้อยสิบไอสีแดงคันนี้นะครับ เปลี่ยนแคมนะครับเป็นของเฮงสุพรรณ เฮงสุพรรณนะครับ ยังไม่พอนะครับเจ้าตัวเขา กระซิบบอกว่าให้เปลี่ยนสปริงด้วยนะครับ สปริงวาล์ว และพร้อมกับ remap เดินหอบให้ด้วยนะครับว่าอย่างนั้น เราก็ทำตามนะครับอ่ะ เอาใส่แคมแล้วก็สปริงวาล์วเรียบร้อยแล้วก็ remap ด้วยนะครับคันนี้ อ่ะสปริงวาล์วนะครับถูกใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนแคมนะครับ ไหนแคมเดิมอยู่ไหน นี่ครับ นี่เป็นแคมแต่งของเฮงสุพรรณ เอาเจ้าของนะครับมัวกลับ ไปกินข้าวเที่ยงนะครับ